เราไปดูสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตามจังหวัดชายแดนภาคใต้กันบ้างนะคะ ซึ่งล่าสุดค่ะผู้บัญชาการทหารบกนะคะ ก็ได้มีการสั่งการให้เจ้าหน้าที่เข้มงวดการใช้เครื่องมือตรวจสอบวัตถุระเบิดให้เข้มงวดขึ้นค่ะ หลังจากที่เกิดเหตุ car bomb นะคะ กลางจังหวัด ยะลาค่ะ
ครับพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเปิดเผยนะครับว่าเหตุที่เกิดขึ้นเป็นเพราะผู้ก่อความไม่สงบต้องการแก้แค้นโดยพุ่งเป้าไปที่เจ้าหน้าที่หลังถูกกวาดล้างอย่างหนักครับ
ทุกครั้งที่เรามีการจับกลุ่มอะไรเงี้ยก็จะมีการแก้แค้นในลักษณะนี้แต่นี้คราวนี้เนี่ยเขาใช้คาร์บอม ในการเป็นวางกับระเบิดเราซึ่งไม่สามารถที่จะวางบนถนนได้ก็ใช้รถยนต์ก็เราก็คงจะต้องระมัดระวังและขณะนี้ทางผู้บัญชาการทหารบกท่านก็ได้สั่งการให้ใช้เครื่องมือในการตรวจจับเนี่ยให้มากขึ้นนะครับ
เหตุดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อช่วงสายเมื่อวานนี้นะครับโดยคนร้ายได้นำรถยนต์กระบะบรรทุกระเบิดและน้ำมันนะครับไปจอดไว้ที่ริมถนนณนครเขตเทศบาลนครยะลาบริเวณหน้าร้านเฮงเบเกอรี่ก่อนจะจุดชนวนระเบิดแรงระเบิดส่งผลให้เกิดเพลิงไหม้อาคารไม้เก่ารวม10 คูหาที่เกิดเหตุมีผู้ได้รับบาดเจ็บ18 คนในจำนวนนี้เป็นทหาร2นายนอกจากนี้ยังทำให้รถยนต์10 คันและรถจักรยานยนต์อีก6 คันได้รับความเสียหายด้วยครับ
และหลังเกิดเหตุนะคะเจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบค่ะพบว่าคนร้ายนั้นได้ซุกระเบิดไว้ในถังแก๊ส4ถังโดยไว้ที่แคบภายในรถ2ถังนะคะและบริเวณกระบะท้ายอีก2ถังพร้อมกับแกลลอนน้ำมันอีก8แกลลอนก็เพื่อหวังการทำลายล้างที่รุนแรงค่ะ
แน่นอนครับหลังเกิดเหตุดังกล่าวนะครับส่งผลให้บรรยากาศที่กลางคืนนะครับที่ยะลาปัตตานีนั้นเป็นไปอย่างเงียบเหงาครับ
เราไปดูสภาพทั่วไปที่เมืองยะลากันเลยนะคะที่เขตเทศบาลค่ะหลังเกิดเหตุระเบิดคาร์บอมก็พบว่าถนนสายต่างๆนั้นค่อนข้างเงียบเหงาทีเดียวค่ะประชาชนก็ยังไม่กล้าออกจากบ้านพักนะคะเนื่องจากเกรงว่าจะตกเป็นเป้าของการก่อเหตุร้ายส่วนบริเวณที่เกิดเหตุระเบิดคาร์บอมบริเวณถนนณนครก็มีการจัดกำลังเจ้าหน้าที่ดูแลพื้นที่บริเวณโดยรอบและมีประชาชนบางส่วนได้เดินทางไปดูร่องรอยความเสียหายที่เกิดขึ้นค่ะ